อืม
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมา วันนี้อยู่หาน้องบิวลี
สบายดี่
กับน้องดีคือเก่า กินส้มมะม่วงเดี๋ยวอ่านพี่น้องบาทหนึ่ง
อืมกำลังว่าสิเจ้า
เจียวเนาะ
ที่แหละอยู่นี่ ตาเนี่ยมือ
แซ่บพี่น้องเลย มาเอาดิคำยังไงบาทหนึ่งดู
ไม่เย็นเย็น
มะม่วงมาแต่ไทยเพิ่นได้นี่ของไทยได้นี่ ทางเอ้ยใบไอ้เตียงเพิ่นไปเมื่อนั้นเพิ่นซื้อมาจากไทยพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ้ยมาเด้อแป๊บนึง
ก็
น้ำแข็งมามาอีกเลย ยังอยู่เนาะ
อืม
ยังอยู่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย คุณใส่เสื้อบักใหญ่ด้วยไหม มามานี่กินส้มหมักม่วง โอ้โหคนเอิดม่วงอยู่เนาะ
น้อย
กรอบพี่น้องเลย มา มื้อนี้ก็ยังบ่ได้สวยดอกกินข้าวเช้าหากันแล้วดอกม่วงเลย อืมพ่อแม่พี่น้องเลย อืม มาเด้อเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่
อืม
อือหือ
เอาเลย เอาเลย
อืม ครับ บ่เดินช่างมากินน้ำเนาะ
เอาเลยนะ
อืม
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 เดี๋ยวกันหมักน้อยเนี่ยผ่านเนาะ
โอ้ยรอกะมาเลย รอกะไม่ดิ
อืมจบ
เอา
หลอกกาแม่งสุก
เอาผ่านเนาะ
นิดหน่อย อืม
อากาศร้อนแล้วพี่น้องไอ้บัน สามมือสี่มือเดี๋ยวเบิ่งเสียแขนเงา เริ่มมีหมังนิ้วได้บัดนี้เนาะ
อืม
หมังนิ้วได้บัดเริ่มแก้หมังนิ้วได้นิ้วเป็น เดือนสามเดือนสี่เด้อ มาหอดเดือนหาทำได้แก้ได้นิ้ว
เปลี่ยนกันเอาได้ทางอยู่นะ
อืม
มองอยู่
เรียนยาเข้าไป
เปลี่ยนปีกันเนาะ
จะพี่น้องนะ
อืม ปีนี้เฮาและปี
อืม
เนี่ยก็จะเอาใจเขานะ
แหลก็ว่า
อืมของก็
ต้องก็กันนะแม่ก็ หน้ากันไรก็จะจนหมดกันนะ กินแต่ละปีกัน
หนักหน่อยเลย
เฮ้ย มันงามไหมดิ เริ่มตายแล้วก็มีจะเก่าแล้วเด้อ อืม
อืม
ขามาอยู่นี่หนาจนมุ่นเลยพี่น้องหนามุ่นเธอยังแบบ มีเนียงเลยคาง โอ้ยเดินกระตุนกระโต แขน
เห็ดตะลวกอยู่ดิ
เดี๋ยวตอนเรียกเขาใหม่นะ หาชิบถวด ไม่มีมาห้อย ห้องไปสองเดือนสองเดือนแล้ว มาอยู่ห่านเบาเจียงให้กินดี นั่งอยู่นอนอยู่
ใช่คือกูเห็นลุงมาแหละ
เอ๊ะอยู่อูนี่
เออ
เห็ดอันเด้อ
กระโตกหัวเตะ
ว่าเทียนหน้าพ่นไปลงบ่เห็นจักว่า นี่มาเฮ็ดนี่
<laughs> ให้เราเห็ดก็ได้แก้ไขอะไรเลย
อันนี้มันเป็นยังก็บาจะเป็นอันนี้
เอากระเป๋าเข่าทับ ได้เอาไม่ใช่แล้วก็ตีขึ้นหัน เขาได้ใช่
ลุงบ่อยากบ่ลุง
ได้
นะคุยแบบคุยแบบ
โอ้กินไม่ได้
คารำบ่
กินไม่ได้ ย่ำไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้กินยังเที่ยวผักกับของอ่ะ
ขันกินนอนยกน้ำเลย อืม
โอ้ นี่ขีบปากขึ้นไปด้วย ไม่สอบมาจอบ่ ปกจปกจ
ทำไมสอนจะก็แม่มันจังนี่
จะแพงมากเลย โปรแคนเฮียเริ่มจะจะไหวใช่ ไม่ออกเลย เนี่ยมันก็ประสานใช่
อืม วิธีเสียง
เยี่ยมมากเลย อะไร อย่าแล้วดู ได้เหรอ อืม อร่อยเลย
เออเออเออ กินเลยเธออะ
อืม เกลือถึงเนาะ
เผ็ดบ่ บ่ปานนั้นเนาะ หวาน เอาเลยอันสีเขียวนะ
อืม ไม่เอาตัวนี้
อือหือ
นี่ อยากปักปัก อืม
ทำบ่เจ็บแขนกินข้าวดิ
เออ ผมได้ไง
อืม อืม
อืม เอากินดีเขาก็
ดีครับว่า
อืม
ตื่นแล้ว
อันบิวตื่นไปพี่น้อง ตุ้ยเพื่อนครัวไอ้ลูก ตุ้ยเพื่อนครัวได้ กินมะม่วง
อ้าเช้า
เช้าเหรอจริงหรือเปล่า
เช้าสิบสองโมงแล้ว
ดูสิดูสิดูโม่งสิ
จะเช้าแล้วนะ
นางบิวหากระตื่นพี่น้องเลย
สิบโมงเท่าไหร่วะ สิบโมงเช้าสอง
อือหือ แบบ อืม
อืมกินหมกพริกไม่เถามาแล้ว อืม
ไปพี่น้องเลยกินอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังกินอีกอยู่ยกนึง เนาะ มือชองช้ำเถื่อเลยพี่น้องกินชม แซ่บ ไปสำหรับคลิปนี้กับมีอย่างไรเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มากินสมกินเมี่ยง ไปแล
เอาอีกแม่หมาห้นึ่ง
ว อืมพอละ เอือแต่เอือแต่ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยอย่างไรก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์คือเก่าในเด้อเนาะก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเลย